สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.ครับเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกรณีเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่หกกันยายนปีหกเจ็ดโดยนางสาวแพทองธารครับแจ้งสถานภาพอยู่กินฉันสามีภรรยากับนายปิฎกสุขสวัสดิ์มีทรัพย์สินทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทมีหนี้สิน สี่พัน กว่าล้านบาทครับ
ค่ะรายการที่ดินแจ้งว่ามีทั้งหมด สิบสอง แปลงนะคะที่น่าสนใจก็คือที่ดินในตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี สาม แปลงแล้วก็ยังมีที่ดินอีกหนึ่งแปลงในเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นซื้อมาเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมปี หกสอง แปลงละ สิบห้า ล้านบาทนะคะส่วนโรงเรือและสิ่งปลูกสร้างแจ้งว่ามี เก้า หลังค่ะและตึกแถวอีก สี่ ชั้นนอกจากนี้ยังมีอีก ห้า ห้องชุดในกรุงเทพมหานครบ้าน สอง ชั้น สอง หลังที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีและเขตคณะยาวด้วยพาหนะนะคะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คัน มียี่ห้อเบลลี่รุ่น Flying Super Hybrid มูลค่า สิบล้านหกแสนบาทยังมีรถโรลส์รอยรุ่น Phantom มูลค่า หกล้านเจ็ดแสนบาทและยังมีรถยนต์เทสลามูลค่า สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทด้วยนะคะมีต่างหู สองร้อยห้า คู่รวมถึงทรัพย์สินอื่นอย่างทองคำแท่งนาฬิกาหรูตุ๊กตา Bearbrick ที่เป็นของสะสมมีกระเป๋า สองร้อย กว่าใบแหวนเครื่องประดับกำไลข้อมือเครื่องประดับสร้อยคอต่างหูเครื่องแต่งกายอันนี้รวมกันได้มีการแจ้งทางป.ป.ช.ไปแล้วนะคะ
ครับทีนี้มาดูหนี้สินกันบ้างอย่างที่บอกไปว่าท่านนายกเนี่ยมีหนี้ สี่พัน กว่าล้านนะสำหรับรายการหนี้ก็พบว่าตัวของท่านนายกเนี่ยมีการทำสัญญากู้เงินนะจากคนที่เป็นพี่สาวก็คือนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์เมื่อวันที่แปดกันยายนปีห้าเก้านะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด กว่าล้านบาทและก็ยังมีการกู้เงินจากนายพานทองแท้ชินวัตรที่เป็นพี่ชายเมื่อวันที่แปดกันยายนปีห้าเก้า สามร้อยสามสิบห้า กว่าล้านบาทแล้วก็ยังกู้เงินจากแม่ก็คือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะวันที่แปดกันยายนปีห้าเก้าเช่นกันจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านกว่าบาทนะครับทั้งสามรายการที่กู้จากพี่สาวพี่ชายแล้วก็แม่เนี่ยอันนี้กู้ในวันเดียวกันเลยแปดกันยายนปีห้าเก้าแล้วนอกจากนี้ยังมีการกู้เงินจากนายบรรณพจน์ดามาพงศ์ที่เป็นลุงอีกสองรายการในปีหกหกจำนวนรวม หนึ่งพันสามร้อยสิบห้ากว่าล้านบาทครับ
ค่ะ